สวัสดีครับ วันนี้โมโตนายเราจะร่วมเดินทางไป 3 จังหวัด เพื่อทดสอบรถ Toyota Fortuner คันนี้แหละครับ ในการขึ้นเขานะครับว่าพละกำลังเนี่ยและการขับรถบนเขาเนี่ยดีไหมนะครับ อันนี้ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครตอนเที่ยงนะครับ ก็แวะที่เตี๋ยวเรือเฮียโจ๊ะครับคลอง3ครับเป็นร้านที่อร่อยมากครับ โดยเฉพาะต้มยำแห้งหมูล้วนนี่อร่อยจริงๆครับ มีมากว่า 10 ปีแล้วนะครับผมแวะทานประจำครับ แล้วก็เดินทางสู่จังหวัดสิงห์บุรีครับ โดยใช้สายเอเชียครับ แล้วก็แวะที่แม่ลาปลาเผาครับผม แล้วก็ บังเอิญเจอน้องคนหนึ่งนะฮะ โดยบังเอิญน้องเลยฝากของมาให้ ต้องขอบคุณมากนะครับ Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 คันนี้นะครับเป็นปี 2012 นะครับรุ่นครบรอบ 50 ปีนะครับ ก็ผมใช้มานานพอสมควรแล้วครับ 3 ปีแล้วครับ เป็นรถที่ดีมากเลยครับ ไม่เคยเสียสักครั้งเลยฮะ อัตราเร่งแรงต่างเนี่ยหรือแรงม้าแรงต่างเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานเลยครับ นะครับ อันนี้ก็แวะซื้อฝรั่งกิมจูนิดนึงฮะตรงนครสวรรค์นะครับ เป็นฝรั่งที่ขึ้นชื่อครับ3กิโลร้อยตอนนั้นนะครับ ก็คืออร่อยมากๆครับ ก็ได้มาหลายลูกเนาะ ก็ไปฝากในครอบครัวนะครับ เป็นรถที่อัตราเร่งดีมากเลยครับ แล้วก็ขับง่ายนะครับยิ่งมีเกียร์ออโต้ด้วยครับToyota Fortuner มีมากกว่า10กว่าปีครับ ประมาณ 10 ปีได้ครับ ก็คือ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ มีขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อ เครื่อง 2007 เครื่อง 2005 และเครื่อง 3,000 ซีซีเนาะ นะครับ ก็เป็นรถที่ เหมาะสำหรับขับในเมืองก็ดี ขับต่างจังหวัดก็ได้ครับ ขับในเมืองก็ดีขับต่างจังหวัดก็ได้ครับ ก็เหมาะมากเลยครับผม วันนี้แวะมาที่ตลาดสวรรคโลกนะครับแต่เป็นตลาดตอนกลางคืนนะฮะ คือชอบทานผลไม้เป็นหลักครับ ก็เลย ซื้อไปเยอะนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผม ก็เป็นตลาดที่มีของขายเยอะครับ ตอนนี้ครับใบด่างกำลังมาเลยครับผมเนี่ยที่บ้านก็นิยมปลูกไว้เต็มเลยครับผม นี่เขาเพาะพันธุ์ไปมากครับ อันนี้แวะ มาที่จังหวัดพิษณุโลกครับ แวะวัดใหญ่นะครับ ผ่านวัดใหญ่ด้วยฮะแล้วก็ วันนี้จะขับไปหาพี่คนหนึ่งฮะซึ่งไม่เจอกันมานานสัก10 กว่าปีแล้วครับผม ครับก็มีโอกาสก็ ทักทายกันนะฮะ ก็ไม่เจอกันนาน ว่างๆก็ไปแวะหากันบ้างนะครับ ครั้งหนึ่งเราเคยร่วมงานกันมาครับ ก็ใช้ ถนน อำเภอวังทองครับ ก็แวะเข้าไปหาพี่เขา เนี่ยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อันนี้น่าอิจฉาพี่เขาอากาศที่ไปวันนั้นเนี่ย เย็นมากๆเลยครับ แล้วก็มีป่าล้อมรอบเลย เขามีเศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับ
ออกกล้องเนี่ย
ประทับใจครับไม่เจอกันนานก็ทักทายกัน
ก็เลอะไงเลอะ
ทักทายก็สวัสดี สบายดีไหมครับอันนี้ก็หลังจากนั้นก็ใช้ เส้นทางหล่มสักครับเราจะไปเพชรบูรณ์นะฮะ จากพิษณุโลกไปเพชรบูรณ์ ผ่านอำเภอวังทองไปครับ เส้นทางก็จะมีเริ่มขึ้นเขานะครับนิดหนึ่งฮะ ก็จะต้องการทดสอบรถ คันนี้นะครับว่า ขึ้นเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าปลายปีก็มีแผนจะเอาไปเที่ยวทางเหนือนะครับก็ยังไม่เคยขับ ไปทางเหนือนะครับ คันนี้ก็ หลังจากที่ขึ้นเขาเนี่ย โอเคเลยมากๆครับโอเคมากๆครับเพราะว่าผมใช้แต่เกียร์ดีตลอดครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลงเขาเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ผลักไปเกียร์3หรือเกียร์ slow หรือ L2 เลยครับเพราะว่า ด้วยอัตราด้วยกำลังที่รถมีอยู่ครับแล้วก็ระบบเบรกที่ดีเนาะ ทำให้ ยังไม่ต้องใช้อะไรมากมายครับ ประกอบกับเขานี้ก็ไม่สูงชันมากครับ ก็ขับ สบายๆด้วยเกียร์ดีธรรมดาเลยครับผมอันนี้ก็สองข้างทางก็จะเป็น น้ำตกซับไปวันน้ำตกอะไรไปเรื่อยๆนะครับก็จะมี 2-3 น้ำตก ด้านขวามือนะครับ แล้วก็เป็น ทุ่งแสลงหลวงนะครับก็อยู่ด้านขวามือเรานี่แหละครับ ก็เพื่อนๆว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกครับ รอยต่อไปเขาค้อนะฮะเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็น ลงเขาหรือขึ้นเขาเนี่ยก็สามารถใช้ความเร็วได้ ประมาณ100ครับผม มองว่า Toyota Fortuner เนี่ยเป็นรถที่ขับขึ้นเขาดีนะครับ ไม่ใช่ Fortuner อย่างเดียวครับ Toyota เลยครับ Toyota ทุกรุ่นเนี่ยขับขึ้นเขากำลังดีมากเพราะว่า อัตราการเร่งดีบนเขาแซงดีบนเขาอันนี้ก็ แวะที่จุดพักรถนิดนึงฮะ จะเป็นจุด checkpoint ของหลายๆคนก็แวะ ดู ถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับก็เป็นบริเวณใกล้เขาค้อแล้วครับจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะอำเภอเขาค้อนะครับ ก็ขับไปอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับผมนะฮะ ครับ ก็เพื่อนๆว่างๆก็แวะมาได้นะครับตรงนี้ครับ โอเคก็ขับไปต่อนะครับสองข้างทางก็จะสังเกตว่าก็เริ่มจะมีร้านอาหาร สไตล์ต่างๆเข้ามาตั้งแล้วนะครับ ครับ นี่จะเข้าตัวเมืองนะครับ ก็เขาค้อเนี่ย จะอยู่ด้านขวามือครับไปสัก10 กิโลก็จะถึงแล้วครับผมนะครับ ขับมาเรื่อยๆฮะขับมาเรื่อยๆเริ่มมืดแล้วครับผมขับมาเรื่อยๆเริ่มมืดก็ใช้ความเร็วปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็น4เลนแล้วก็ ตอนนี้ทางดีขึ้นมากแล้วครับ แวะ ซื้อมะขามหวานหน่อยครับ ลงเขาเสร็จแล้วเนี่ย ทางหน้าก็จะไม่มีเขาแล้วครับก็แวะซื้อมะขามหวานนิดนึงฮะ ชอบร้านนี้เป็นพิเศษครับนี่มะขามดองครับซื้อไปเยอะเลยครับผมนะฮะ แต่มะขามดองมะขามหวาน แม่ค้าก็ใจดีครับเพราะว่า ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วครับ ก็คลายล็อกดาวน์ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาแวะเวียน
เราเรื่องไม่เสร็จแล้วเนี่ย
ซื้อเยอะครับแล้วก็ช่วยซื้อไปเยอะเลย
โอ้ย
ราคาก็ไม่แพงมากครับ
ข้าวพี่ก็ใส่ถุงไว้สิ
นะครับ แฟนเขาก็เลือกไว้เยอะเลยครับวันนี้
ทำไมอ่ะ เราต้องรีบไปเนี่ย
ซื้อไปฝากคนทางบ้านด้วยครับผมนะฮะ แม่ค้าใจดีมากเลยครับก็
เดี๋ยวลูกก่อน
ให้ของแถมมาเยอะเลยครับโดยเฉพาะ มะขามดองนะฮะ อันนี้ก็แวะไก่ย่างวิเชียรบุรีครับทานไก่ย่างกับข้าวเหนียวนิดนึงฮะก่อนถึงกรุงเทพนะครับ ทานข้าวเสร็จก็จะขับ กลับกรุงเทพเลยครับผม นะครับก็ประมาณสักเที่ยงคืนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เพชรบูรณ์อยู่ครับก็คาดว่าจะถึงกรุงเทพสักประมาณ 2:00 ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามMOTO9นะครับก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องๆได้รับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ